สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปนะคะ ข้อความจากคนรักเก่าของธาตุดิน ราศีธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรนะคะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราวันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะ ข้อความจากคนรักเก่าแปลว่าคุณอาจจะต้องจบกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว หรือรักๆเลิกๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายก็ดูได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าดูอย่างมีวิจารณญาณเนาะ เพราะว่าคลิปนี้มันคงไม่ตรงกับทุกคน อยากให้ดูเป็นแนวทาง ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันนะ ใบแรกเลยธาตุดิน นะคะสองไม้เท้า อันนี้หมอมินไม่รู้นะว่าคุณกำลังรอใครอยู่ อาจจะรอคุย รอติดต่อ รอสื่อสาร คือหรือรอว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น เขาจะ take action ไหม คือการรอ หรือไม่ก็คือ ดูว่าเราเป็นยังไงยังคิดถึงเขาไหมนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ แปลว่าคนที่คุณคบ คนที่คุณดิวนะคะ ไพ่ตรงนี้ ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์มองว่า คือคุณเห็นไหม5เหรียญเนี่ย เหน็บหนาวมากมายเลย เป็นความรักที่ถูกมันเหมือนไม่เติมเต็ม ทุกคนอยากมีความรักความอบอุ่นและเติมเต็ม บางคนอยู่กันเป็นแฟนแล้ว เป็นสถานะครอบครัวแล้ว9เหรียญมีคนที่รู้สึกว่า คืออย่าปล่อยให้คนรักของเราเหงาและโดดเดี่ยวนะคะ ถ้าเขาอยู่ได้แล้วเขาจะรู้สึกว่าเราจะมีคุณไว้ทำไม พอมานึกถึงเสียดาย คิดถึงขึ้นมามันก็อาจจะสายก็ได้นะคะ ตรงนี้ตอนอยู่ก็คือดูแลกันให้ดี นะคะ อย่ามีอีโก้ อย่ามีทิฐิ ถ้าบางคน คนสองคนนี้นะคะ เดินท่ามกลางความเหน็บหนาวและหิมะ เดินทั้งคู่นะคะ แต่ว่าต่างคนต่างไม่ได้ใส่ใจกัน ส่วนคนข้างหลังที่ตามนี้อาจจะเหนื่อยเจ็บมากกว่าตรงนี้นะคะ มาดูกัน ธาตุดินช่วงนี้ถามว่าคุณมีเสน่ห์ไหม The Lover ขึ้นขนาดเนี้ย ดวงมีเสน่ห์ แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปคุยกับใครมากมาย คือดวงเรามีเสน่ห์ คนที่มาอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้พวกเนี้ย คนที่ใช่อาจจะยังไม่ได้มา หรือเรายังติดอยู่กับบางคนที่เรานึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวอดีต มาดูกันนะคะ ตรงนี้9เหรียญความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มีคนที่รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว เขาเหงาหรือเปล่า หรือมีคนที่หนึ่ง take action อีกคนนึงนิ่งๆ เฉยๆ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจในความรักความสัมพันธ์มากมาย ตรงนี้คุณอาจจะเคยมีความสุขกับเขาเนาะหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง บางคนอาจจะคุยหรือดิวกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเอง Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุม สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน 9ถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกันนะ หรือ9ถ้วยเนี่ยคุณเคยเห็นไหมเวลาเรามีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ นะคะเนี่ย บางอย่างคนเราเวลามีความรักมันมีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งเรื่องที่ไม่ค่อยน่ารักไม่ได้เป็นดั่งใจเราทุกอย่างหรอกค่ะ แต่เมื่อมีปัญหาแล้วหมอมินว่าหนึ่งนะคะอยากเหมือนกอดอกเหมือนอีโก้ฉันไม่คุยหรอกฉันไม่ง้อนะคะอย่าปล่อยเวลาผ่านไปแบบนี้ นะคะตรงนี้ขึ้นมา หรือบางคน ความรักความสัมพันธ์นี้เราทุ่มเทดูแลดีแค่ไหนเขาก็เติมไม่เต็มก็มีนะ10ไม้เท้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะคบกับเขามานานผูกพันนะคะแต่มีบางคนที่เหนื่อยแบกความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ The High Priestess ความสัมพันธ์นี้มีคนบางคนที่เขาไม่ชัดเจนนะคุณนะคะ ตรงนี้คุณเบื่อเนาะสี่ถ้วยเบื่อที่ สี่ถ้วยนี่เป็นสภาวะที่ไม่ได้ดั่งใจเช่นเรารักเขามากกว่าเขารักเราถ้าบางคนถามว่าโอ้จะรู้ได้ยังไงพฤติกรรมนะคะถูกไหมไม่ว่าเราจะทุ่มเทให้แค่ไหน นะคะเขาก็ไม่ได้ดั่งใจเขาไม่พอใจเรามันไม่ได้เติมเต็มให้เลยนะคะเราดีแค่ไหน เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเรามากพอ สองเหรียญเป็นสภาวะที่มันไม่นิ่งในความสัมพันธ์เนาะความรักนี้อาจจะไปไปกลับกลับวนไปกลับมาแล้วไม่รู้กี่รอบนะคะตรงนี้ก็ได้นะคุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อละ นะคะ คุณก็เริ่มอยากจะนิ่งละ อยากจะนิ่งอยากจะเงียบพอละเพราะที่ผ่านมาบางคนอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะมีเสน่ห์นะคะหรือไม่คือ เมื่อความสัมพันธ์มันไม่ถูกเติมเต็มหรือมันมีปัญหามีบางคนที่อาจจะเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองตรงนี้ก็ได้นะคะ แปดถ้วยเป็นสภาวะที่นั่นแหละค่ะบางคนความรักหนึ่งอาจจะอยู่ไกลกันหรืออยู่ใกล้มันก็ไม่เติมเต็มในความสัมพันธ์6ถ้วยนะคะ บางคนอาจจะวนเวียนอยู่กับสิ่งเก่าๆหรือมีคุณด้วยมีสิ่งเก่าของเขาด้วยก็ได้นะคะหรือคุณมีคนใหม่เข้ามาคุยแต่ มีคุณก็ได้ที่ยังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆนะคะตรงนี้นะหรือเราวนเวียนกับสิ่งเก่าเนี่ยแหละที่มันยังไม่สามารถหลุดได้แต่มันไม่ได้พัฒนาไม่เติมเต็ม เราเคยเครียดนะคะเคยคิดเยอะก้าวดาบนอนไม่หลับ อ่ะมาดูกันข้อความจากคนรักเก่าของธาตุดินมาส่องดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ มาส่องดูว่าเขาเป็นยังไง หนึ่งดาบเนาะอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ The World The Judgment มันเหมือนเขาก็เริ่ม ตื่นรู้หรือรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ Judgment คือไพ่ แห่งผลการกระทำนะคะบางสิ่งบางอย่างทำให้ต้องพลัดพรากต้องห่างเหินเพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เรา ไม่เคยใส่ใจบางสิ่งบางอย่างเราจะได้รู้ว่าเขามีคุณค่าแค่ไหนตรงนี้นะคะ หมอขอดูต่อนะ มาส่องดูกันบ้างว่าค่ะว่าเป็นยังไง คิงถือไม้เท้าสองถ้วย หมอมินว่าเขาไปคุยกับใครใหม่ๆก็มีนะคะ ไปดิวกับคนใหม่นะ ไปคุยกับคนใหม่ นะคะ สองดาบ The Star ชาวกุมลัคนากุม แปดไม้เท้า เด็กถือเหรียญ หกถ้วยนะคะ ตรงนี้ ห้าถ้วย ไนท์ถือถ้วย คืออย่างนี้นะคะ บางคนถูกปิดกั้นมีกำแพงหรือนิ่งเงียบกันไป หมอเห็นบางคนยังส่องคุณอยู่เลย ยังอยากรู้ยังอยากเห็นเรื่องของคุณ หมอพูดถึง2กรณีนะคะ บางคนเขาไม่ได้ไปมีใครก็ได้นะ เมื่อก่อนอาจจะใช่เรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้งทำให้เหมือนลองไปคบไปคุยกับสิ่งอื่นอย่างอื่น แต่มันไม่ได้ใช่สำหรับเขา มันไม่เติมเต็ม วันนั้นเขาจะเสียดายคุณ5ถ้วย นะคะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆของคุณ อันนี้ไพ่คุณขึ้นมาแล้วนะ มันอ่านขยายกัน ใจลึกๆก็อยากคุยกับคุณ อยากกลับมาง้อมาขอคืนดี บางคนอายุแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ ใจลึกๆอยากง้อคุณ หรือเขาอาจจะไปดีลไปคุยไปคบกับคนเก่าเพื่อนเก่า นะคะ คนเคยจีบกันเก่าๆ เพื่อนอะไรสมัยไหนก็ไม่รู้ของเขานะคะ ตรงนี้ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่สิ่งที่หมอเห็นคือบางคนไม่ได้ไปมีใครแล้วค่ะ เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน แถมยังส่องดูคุณ ใจลึกๆก็ยังคิดถึงคุณ อันนี้นะหมออ่านตามไพ่นะคะ นะ การที่เขาคิดว่าการอยู่คนเดียว แรกๆเขาก็มีความสุขนะ เขามีเสน่ห์ มีงาน มีเงินมั่นคง แต่มันก็เหงาเมื่อไม่มีคุณ มาหมอเห็นเขามาส่องดูคุณอยู่นะคะอ่ะ มาดูกัน ว่า เขาอยากบอกอะไรคุณ ข้อความจากคนรักเก่าของธาตุดิน 10ไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้า จัติกชาวตุลลัคนาตุล The Wheel of Fortune The Star นะคะ8ไม้เท้า อันนี้หมอพูดตามไพ่นะ เขาก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ กับคุณอยู่ อยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเกิดการเปรียบเทียบชั่งใจหรือคิดด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่าเขาเหมือนเขารู้แล้วว่าอยากให้โชคชะตาเนี่ยได้หมุน กงล้อได้วนกลับมาเจอคุณ เขาอยากพูดอยากคุย นะคะ ตรงนี้เพราะว่ายังอยากจะไปต่อกับคุณอยู่ อ่ะมาดูบ้างว่าเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณบ้างธาตุดินนะคะ ข้อความจากคนรักเก่าของธาตุดินนะคะ The Judgment ใบแรก The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะ1ดาบ ควีนดาบ 3เหรียญ ไนท์ถือไม้เท้า สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ 2ไม้เท้า ควีนถือไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วย 10ถ้วยนะคะ 10ดาบด้วย1เหรียญ ไนท์ถือเหรียญคืออย่างนี้นะคะ ความรู้สึกเขา นะคะ ที่เขามีต่อคุณ10ถ้วยคุณเห็นไพ่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะใครขยาย10ถ้วย นะ ทีนี้มันมี10ดาบมาด้วย อันนี้หมอจะอ่านแบบนี้นะคะว่า แน่นอนแหละ อันนี้หมอขอฟิกไปที่คนที่ มีสถานะเช่น พวกคุณเป็นแฟนกันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้ว คำว่าครอบครัวมันครอบคลุมถึงแต่งงานด้วยนะคะ แต่บางคนน่าจะไปบอกแต่งงาน บางคนอาจจะยังไม่ได้แต่ง แต่เขาก็ยุคบกันมาตั้ง4ปี 5ปี 7ปีก็มียัง ก็มีนะคะ หมอก็เลยครอบคลุมว่าอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว เป็นสถานะแฟน หรือเคยมองอนาคตด้วยกัน เขาก็คิดตรงนี้นะ ธาตุดินว่าคุณก็คือเคยอบอุ่น แต่มันก็แฝงไปด้วยว่าการที่คนเราอยู่ด้วยกันมันก็มีช่วงที่เราละเลย หรือช่วงที่เราเผลอไผลหรือช่วงที่ทำให้คุณเจ็บและเสียใจมันเหนื่อย นะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอยากได้คุณ คุณเป็นสิ่งที่มีค่าในความรู้สึกของเขาแหละ พอตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นคุณเป็น Empress เนี่ย เขาไม่เคยลืมคุณหรอกค่ะ แต่ว่าบางครั้ง นะ ตรงนี้ที่ผ่านมามันไม่ได้เอาใจใส่ดูแลกันหรือเปล่า หรือเขาทำให้คุณเจ็บก็ได้ ตรงนี้ใจลึกๆเขาก็ถือคุณไว้นะคะ เนี่ย เหมือนเขาคิดว่าอยากจะวนกลับมา คิดถึงคุณแต่กลัวคุณไม่รับ กลัวคุณไม่เอา ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาความขัดแย้งหรือเปล่า หรือคุณอาจจะมีคนใหม่มาคุยหรืออะไรก็แล้วแต่หมอคิดว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ นะคะ ตรงนี้ ทีนี้มาดู action นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ของธาตุดินในปักแรกเนาะของเดือนกรกฎาคม ธาตุดินหมอก็บอกเลยนะว่า บางคนอาจจะคิดว่าคุณโสดสวยและรวยมาก strong เข้มแข็งพวกคุณเป็น Queen เหรียญคุณถูกไหม9เหรียญพวกนี้ Empress ใครๆก็คิดว่าอุ๊ย คุณมีความสุขนะคุณก็มีแหละแต่บางครั้งคุณก็มีความรู้สึก ยังรักและคิดถึงบางสิ่งบางอย่างด้วยก็มีเห็นไหมคุณก็ยังถือใครไว้อยู่ในมือ นะคะยังคงคิดถึง นะคะตรงนี้ Knight ถือถ้วย6ถ้วย ใครที่ เงียบนิ่งหรือหายไปหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะข้อความจากคนรักเก่าของหมอเนาะไม่จำเป็นต้องจบกันไปเลิกกันไปเป็นคนเก่าเสมอไปนะที่หมอบอกเดี๋ยวห่างไปหรือคิดว่าจบแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเงียบไป นะคะ อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ ข้อความจากคนรักเก่ามาว่ามีโอกาสได้คุย8ไม้เท้าคือการคุยการสื่อสารทักแชทคุยอะไรคือได้หมดอะคือการคุย มีคนเก่าๆกลับมาคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้นะหมอขออ่านต่อแล้วกัน มีโอกาสได้คุยได้เคลียร์อะไรบางอย่าง เอ้ยแต่ทำไมคุณ <laughs> ไม่เอาอะ เป็นควีนด่าไปแล้วอะมันเหมือนคุณ หมอบอกเลยนะหนึ่งถ้วยบางท่านธาตุดินมีคนใหม่ๆมาคุยแล้วนะคะ แต่หมอไม่ได้พูด เรื่องนี้เยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นหัวข้อนี้ คุณรู้สึกว่า มือที่ผายออกไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันเหมือนให้โอกาสเขาแล้ว และให้โอกาสตัวเองด้วยนะ ถือดาบเนี่ยคุณก็พยายามที่จะตัดแหละเอ้ยทำไมมาแล้วมันต้องดีมาแล้วต้องใช่สิ ถ้ากลับมาแล้วอีหลอบเดิมไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใหม่ คนเราก็อยากมีความสุขความอบอุ่นกันทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ได้อยากมาเล่นๆระเหยลอยชาย หรือ เห็นเรา นั่นแหละอ่ะจัสติก นะคะ1เหรียญ วิว10ไม้เท้า5ถ้วย The Star King ถือไม้เท้า10เหรียญ Strength The World 10ถ้วยนะคะ ดูไพ่ตรงนี้นะ หมอขอถอดเลยแล้วกัน ธาตุดินนะคะ หมอพูดเลยนะ ถ้าท่านใดที่เคยอยู่กันเป็นสถานะแฟน เป็นครอบครัว หรือเคยพูดเรื่องอนาคตเมื่อก่อนเคย อบอุ่นและเติมเต็ม มีโอกาสนะคะ นะคะ ดูขอดูนะคะ ตรงนี้เนาะ Romantic Feeling นะคะ Past Life Recon สองใบนี้อันเหมือนกันนะคะ ความหมายคือมีสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะ ตรงนี้เหมือนไพ่อย่างที่มันขึ้นนี่แหละค่ะว่าใครที่เคยอยู่เป็นสถานะแฟน เป็นสถานะครอบครัวนะคะ ตรงนี้ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่จะได้กลับมาคืนดี โชคชะตาวาสนานำพาหมอว่าบางคนขอพรอะไรไว้ไพ่ที่จริงถ้วยนี้เป็นถ้วยพิธีกรรม คือการอธิษฐานขอพรนะคะ ตรงนี้หมอมินว่าจะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุย ปรับความเข้าใจ จะได้รู้ซึ้งถึงความรัก The World คือเมื่อไม่มีกันและกัน เมื่อห่างเหินกันไป สิ่งต่างๆ ถูกไหมคะ มันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้และเติบโตในความคิดของเรา เอ๊ะ เรายังเสียดายเขาไหม เรายังรักเขาไหม เราบกพร่องตรงไหน มีโอกาสได้กลับมาแก้ไขในส่วนที่บกพร่องได้กลับมาเติมเต็มถ้าคุณเป็นคู่กันหมออ่านตามไปจริงๆนะไม่ได้เลี่ยงบาลีนะ ไอ้นี่คือโชคชะตา นะคะถ้าคนที่ใช่ก็คือใช่มันอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมช่วง ดูคือช่วง บททดสอบของจักรวาลอันนี้ดาวเสาร์เนาะเหน็ดเหนื่อย ถ้าใช่ก็จะกลับมา ใครที่รอสิ่งเก่าๆนะคะถ้าคู่แล้วไม่แคล้วกัน ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำได้พูดได้คุยแต่กลับมาไม่ได้ง่ายนะคุณต้องการอะไรที่มันเคลียร์และชัดเจนให้และได้รับพอๆกันพฤติกรรมเดิมๆไม่อยากได้ต้องเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใหม่ เขาย่อมรู้นะคะถ้าเขารักเรา ขอไพ่สุดท้ายสรุปและแนะนำธาตุดินนะคะ คิงถือถ้วยอะ ไนท์ถือถ้วย and the World The Empress สี่ไม้เท้านะคะ <coughs> แต่ถามว่า6ถ้วยคุณตามใครไหมตอนนี้ The View นะคะอาสเตน คุณไม่ตามแล้วนะคะแต่ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นมา2รอบละ นะคะถ้าโชคชะตาวาสนาพวกคุณยังมีบุญเกื้อหนุนกันอยู่ นะคะยังปรารถนาดีต่อกันหมอมินว่า เมื่อเขาไปเจอสิ่งใหม่โลกใหม่ๆที่มันไม่ได้ใช่สำหรับเขา นะคะและเรายังมีบุญเกื้อหนุนกันหมอมินว่ามีโอกาสคนเก่าๆของคุณจะวนกลับมานะคะตรงนี้เพราะยังไงคุณก็เป็น Empress ในใจเขาคือดูแลดีเอาใจใส่ดีเขารู้นะคะตรงนี้ ขอบคุณมากมายนะคะชาวธาตุดินข้อความจากคนรักเก่า ถ้าจริตตรงกันกับหมอมินคลิปนี้นะคะแล้วก็คุณมีบุญวาสนาตรงกันกับคนของคุณ หมายถึงว่าคนของคุณก็คือ เราต้องเป็นคนที่ใช่และเวลาที่ใช่ของกันและกันด้วยนะคะไม่ใช่ปรารถนาแฟนชาวบ้านอย่างนั้นมันไม่ใช่นะคะขอบคุณมากมายนะคะสวัสดีค่ะ